สวัสดีค่ะน้องพริ้งทำอะไรอยู่คะ
อ่านหนังสือค่ะ
โอ้โห
นี่คือกองที่ยังไม่ได้อ่าน
กองที่ยังไม่ได้อ่าน อันนี้ล่ะ
และนี่ก็คือกองที่อ่านไปแล้ว
อ่านหนังสือนี่อยู่ปไหนคะปสองอ่ะหนังสือเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะโอ้โห นี่หนังสือ
ไอเนี้ยคือไอพวกที่ยังไม่อ่าน
พวกนี้ก็ยังไม่อ่านเลย
แต่อันนี้ต้องเป็นอ่านเพราะว่ามันออกสอบ
อันนี้อ๋อมันภาษาอังกฤษเหรอ อ๋อ นี่ปสองค่ะ
เป็น social
เป็น social
workbook กับ math book
workbook math book โอ้โห แล้วนี่หนังสือปสองเหรอคะ โอ้โห นี่อ่านรู้เรื่องไหมคะ อ๋อ ค่ะงั้นเดี๋ยวอ่านให้คุณผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมคะ อ่านภาษาไทย
ข้อนี้ผิด
อ๋อ ข้อนี้ผิดเหรอ อ๋อทบทวนเหรอ
ผิด
อ่านให้ฟังนิดนึง
ผิดอีกแล
อ๋อ้ผิดไม่เป็นไร
ว
เราสามารถแก้ตัวได้ในครั้งต่อไป
ถูกแล้วอ่ะ
อ๋ออันนี้ถูก อ่ะ งั้นเดี๋ยวอ่านภาษาอังกฤษเล่มนี้ workbook ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ อ่ะ อ่านซ้อมซ้อมสักนิดนึงอ่ะ อันนี้ให้
อันนี้อ่านถึง บทที่2
อ่ะอันนี้อ่านให้ฟังหน่อยนิดนึงอ่ะ
หน้านี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะอ่านอ่าน
เออ
อ่ะอ่านค่ะ อ่ะเชิญค่ะ
อะไร Special of observing proper Thai manner. How I practice proper Thai manner. อันนี้คือถ้า
แปลด้วย แปลด้วย
เป็นแบบเราทำอะไรบ่อยเนี่ย ถ้าบ่อยคือ2
อ๋อ ถ้า
ถ้าไม่ค่อยบ่อย
อ่าฮะ ให้ติ๊ก
ก็คือ1
อ๋อ ให้ติ๊กว่าอือฮึ
ถ้า ไม่เคยทำเลย0
อ๋อศูนย์อ๋อนะอ่ะแล้ว
นี่หนูได้ 7 ดู
หนูได้เจ็ดอ่ะหนูทำอะไรบ้างอ่ะที่หนูติ๊กไปอ่ะ
นี่คือ0ถึง4 ต้องควรพัฒนา5 ถึง6แฟร์
อ๋อ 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 โอเค
7ถึง8ดี
อ่าดี good
9 ถึง 10เยี่ยมมาก
อันนี้ very good อ๋อ โอเค อ่ะแล้วอันนี้
แต่หนูได้7
อ่ะหนูได้เจ็ดอ๋อ หนูได้เจ็ดคือหนูได้เท่าไหร่ ก็ good โอเค ถือว่าดีค่ะ ดีค่ะอ่ะแล้วถึงหัวข้อต่อไปอ่ะอ่านให้คุณผู้ชมฟังแล้วก็แปลด้วย นี่หนังสือปสอง
Dress up properly and appropriately.
อ่าฮะ
Love of begin Thai.
อือฮึ
Teacher will demonstrate Thai manner to student and allow them to repeat, and Asian student will be given and Thai to practice and teacher will appreciate.
อืมแปลหน่อยค่ะ
ไม่รู้
อ้าวเอาแล้ว
มันมีแต่คำยากๆ
มีแต่คำยากๆเอาแล้วหนูทำได้ยังไงอ่ะ อะ แล้วหนูได้คะแนนได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้
แต่ว่าอ่านได้ แต่ว่าแปลแบบทั้งหมดนี่คือ
Teacher จะทำท่าให้นักเรียนทำท่าตาม แต่ถ้าทำผิด teacher จะให้ ติ๊กตรงนี้
อ๋อติ๊กตรงนี้
ที่ ถ้านักเรียนไม่ติ๊ก teacher ก็จะเดินมาติ๊กเอง
อ๋อโอเคโอเค teacher ก็ยังช่วยอยู่ นี่หนังสือป.2เหรอคะลูก ครับพี่น้องแมวป.2ปึ๊บนะคะ
ป .2 สองเล่มค่ะ
ป.2สองเล่มอ่ะแล้วอันนี้อ่านให้ฟังนิดนึงอันน่าจะได้อยู่อันนี้น่าจะง่ายอยู่อ่ะเราอ่านให้ฟังนี่โอ้โหแบบเขียนแบบร่องรอยของการเขียนแบบเยอะมากนะคะ
ป .1 ก็สองเล่ม
อ่าให้ฟังนิดนึงนี่
หน้านี้สองหน้าเลยเหรอ
เดี๋ยวอ่ะหน้าโน้นหน้าเดียวก็ได้หน้าเดียวหน้าเดียว
Look and write the question or answer
อ่าฮะ
อันนี้ให้เขียนตรงนี้นะฮะ
อ๋อโอเค
Will it snow tomorrow? Yes. ถ้าเป็นอนาคตเขาจะเขียน will
อ๋อถ้าเป็นอนาคตที่เขียนวิวถ้าเป็นปัจจุบันอ่ะ
เป็นปัจจุบันเหรอ
อืม
ดูไม่ใช่ เดี๋ยวนะ now ขอดู now ก่อน
อ่ะคิดคิดคิด
จำไม่ได้
อ่าโอเคโอเคอ่ะเก่งมาก
teacher สอนอยู่แต่หนูจำไม่ได้
เอามันเยอะนะเนาะป้าดหนังสืออันนี้อยู่ปไหนนะเอาใหม่สิ
ป.2
ป.2เราต้องเรียนเยอะขนาดนี้หรอแล้วตอนนี้คือวันนี้เราต้องอ่านหนังสือสอบเอายังไงก็บอกคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้น้องพริ้งหน่อยนะคะอ่ะขอกำลังใจน้องพริ้งหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์
ด้วยนะคะ
<laughs>